เกือบเห็นชื่อไปละ สวัสดีครับ น้ำไม่อาบ แกะกล่องก่อน น้ำยังไม่อาบ เพิ่งตื่นกันนะฮะ เดี๋ยวแกะกล่องก่อน นี่ได้มาแล้ว มาดูว่าเป็นอะไร อ่ะ พี่ตื้อแกะ อ่ะ แกะเลยลูก ชึบ แกะเป็นป่ะเราเนี่ย
เป็น
เป็นนะ ป้าว่าไม่ได้แกะคนดูเขารอนานแล้วเนี่ย ฮะ คนดูเขารอนานแล้วเนี่ย
ไม่มันหนา
อืม อ่า ดูซิมีอะไร ปุ๊บ สี่สองห้า แทงยูนะครับ สี่สองห้า แทงคุณนะฮะ นี่ เคส UAG ของ iPhone 13 Pro Max อ่ะ iPhone 13 Pro Max อันนี้เป็นเคส UAG Lucent สองจุดศูนย์ นะ อันสีดำอันสุดท้ายของทางร้านเลย เพราะว่าพอผมสั่งปุ๊บ ทางร้านเขาลงในเว็บเลยว่าของหมด ผมไปดูที่ร้านเขาก็ไม่มีนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ เออ เป็นไง อันสุดท้ายของทางร้านนะฮะ อืม เฮ้ย แกได้แล้ว แกได้แล้ว อ่า นี่เขามีเชือก เขามีเชือก เขามีเชือก ดึงฟืบ ว้าว ว้าว มี MagSafe ด้วย ว้าว สวยไหม
สวย
สวยไหมลูก
สวยค่ะ
ดูขอบดิ ดูขอบ อ๋อ โอ้โห งาม งานก็ดีนะ UAG นี่เป็นเคส UAG อันแรกในชีวิตของผมนะครับ คือผมไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเคสที่มันหนามาก แต่ว่า UAG อันเนี้ยผมว่ามันสวยดี เออ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันแล้วก็ เดี๋ยวมาดูว่าใส่แล้วใส่แล้วออกมาเป็นยังไงนะ มา นี่ UAG คืออย่างนี้ เล่าให้ฟังก่อน ผมมาเป็นคนที่ชอบใช้เคสที่มันแบบว่า ไม่ใช่ซิลิโคน เพราะผมเวลาที่ผมจะล้วงออกจากกระเป๋าเนี่ย คือผม ผม ผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบถือโทรศัพท์อยู่ในมือ ชอบใส่กระเป๋า เว้นแต่ว่าเอา เอามาใช้ หยิบออกมาใช้ตอนนั้นถึง ถึงจะถืออยู่ในมือ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ผมจะใส่กระเป๋ากางเกง ทีเนี้ยไอ้เคสซิลิโคนเนี่ย มันมันหนืดมันหนืดมันหนืดกระเป๋ามันหนืดชักเข้าชักออกยากเหลือเกิน นะพอมันชักเข้าชักออกยาก มันก็เลยทำให้ชีวิตเราลำบากจะชักเข้าก็ออกยากจะชักเข้าออกก็ออกยากอะไรเงี้ย นะรู้นะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็เลยคิดว่าเออผมต้องหาเคสที่แบบดีๆสักอันหนึ่งผมก็เลย นี่ไปสั่งอันนี้มาอันนี้ ผมรู้แหละมันไม่ใช่ของแท้หรอกของของแท้เราไม่มีปัญญาไงสองพันกว่าบาท เอออันนี้มันเป็นเคส มันก็เป็นเคสหนังของ Apple อ่ะเออแต่ว่ามันก็ปลอมมาแหละรู้แต่ว่ามันมันมันก็มี MagSafe นะผมก็ test แล้วนะ MagSafe ใช้งานได้ได้จริงอันนี้สั่งจาก Lazada มาสองร้อยกว่าบาทเองนะครับ เอ่อทีนี้ อันเนี้ยคือก่อนหน้านี้ผมผมผมเคยใช้ เคสแบบเนี้ยเป็นสีดำมาแล้วใช้ดีมากจนกระทั่งหนังมันเริ่มแบบ ตรงเนี้ยตรงตรงขอบเนี่ยตรงขอบที่แบบเวลามันสัมผัสอ่ะ มันเริ่มหลุดหลุดลอกแล้ว พอสั่งอันนี้มาปรากฏเสียความรู้สึกกับกับตุ่มมันตุ่มกดยากยาก เอออันก่อนๆที่เคยสั่งมาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะแต่อันเนี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้กดยากยากกดแข็งที่ผายเลย เออ นะรู้นะ
ใช่
อืมเสร็จแล้วเนี่ย นะ อืม เนอะ
อืม
อืม <laughs> ก็เลยอยากจะหาเคสดีๆเลยสักอันแบบเอาแบบอันเดียวจบ ทีเนี้ยผมก็ เห็นในอันนี้เป็นของ UAG มี MagSafe ซึ่งดูแล้วมันมันเป็น UAG ที่มันไม่หนานะครับ ผมไม่ชอบเคสหนา เป็น UAG ที่มันไม่หนาแล้วก็ดูเท่าที่ผมดูผมว่าเนื้อมันไม่น่าจะเป็นซิลิโคนเท่าที่ดูจากในในในคลิปในรูปในอินเทอร์เน็ตอะนะเออ ก็เลย อยากจะไปลองจับดูที่ร้านสี่สองห้า เมื่อวันพฤหัสผมก็ไป ร้านสี่สองห้าที่สยามปรากฏไม่มีของจ้า กลับมาเฮ้ยกูแม่ง เนอะ
ใช่
เราไปดูเค้กกันนะเป็นไง
ใช่ ไม่มีเลย
แล้วหนูไปทำอะไร
เดี๋ยวไป ฟังหูฟังแล้วก็ไปพิมพ์คีย์บอร์ด
ไปพิมพ์คีย์บอร์ดโดนเลยสนุกเลยหนูดูกล้องหนุ่น สนเลยสนุกเลยใช่ไหม อืมอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บ กลับมาบ้าน คิดในคิดคิดอยู่นานนะว่าเออจะเอายังไงดีวะเหี้ยแม่ง จะจะสั่งเลยดีไหมเพราะว่า คือตอนเนี้ยของมันเริ่มเหลือน้อยสำหรับของ iPhone สิบสาม Pro Max นะสำหรับตัวนี้นะที่เป็นสีดำสีขาวในเว็บมันยังมีขายอยู่แต่ว่าสีดำเนี่ยผมผมมั่นใจว่าของมันเริ่มเหลือน้อย ผมก็กลับมาถึงบ้านผมกดสั่งเลย สั่งจ่ายตังค์ทุกอย่างเสร็จสับ
สั่งปุ๊บเป็นไง
แห้ง กระเป๋าแห้งเลยโดนเออผมมีไอเนี้ยโค้ดส่วนลดนะของไอ ร้านทางร้านสี่สองห้าเพราะว่าผมเป็นลูกค้าเก่าผมสั่งเขามา สองสามอันละ สั่งเคส Rhino Shield มาสั่ง Sugu เคสของ iPad มาแล้วก็สั่งเคสของ Apple Watch มานะครับเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เอาไอ้นั่นไปไปไปเป็นส่วนลดเออพอไปเป็นส่วนลดปุ๊บมันก็เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทจาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทก็กดสั่งจ่ายตังค์จ่ายตังค์เสร็จสับปุ๊บพอ เอ่อวันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์
วันเสาร์
ศุกร์ <laughs> ตาเล่นเสาร์
เอ่อผมสั่งไปเมื่อคืนวันพฤหัสวันนี้วันเสาร์เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งของมาถึงแล้ว นะครับถือว่าไวนะวันเดียวใช้เวลาส่งวันเดียว อ่ะ ได้มาปุ๊บสัมผัสแรกเลยที่เห็น มันเป็นแบบที่ผมต้องการเลยคือมันไม่ใช่ซิลิโคนแบบหนืดๆมือ ซิลิโคนหนืดๆมือเนี่ยมันจับสัมผัสมันดีจริงฮะผมไม่เถียงนะ คือถ้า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 เกิดเป็นเคสซิลิโคนจะนุ่มๆมือมันจะจับแล้วมันจะเหนียวมืออะไรเงี้ยผมไม่เถียงแต่ผมมันไม่ชอบเพราะว่าผมใส่กระเป๋ากางเกง แต่พอเป็นอันเนี้ยมันสัมผัสมันดี มันแบบลื่นๆเนาะพอมันลื่นๆมือเราก็มีความรู้สึกว่าเออมัน นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการแล้วมันไม่หนาอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่เครื่องกัน ดูนะเป็นยังไง เออ ตอนนี้ Rhino Shield ผมให้คุณเมียใส่อยู่ นะครับให้คุณเมียใช้อยู่นี่เป็นไง สวยป่ะ ดูดิ แล้วกดปุ่มโคตรง่ายเลย เนี่ยปุ่มกดโคตรง่ายอ้าวนี่เห็นนะกดนิดเดียวคือติดเลย นี่มันต้องแบบนี้มันจะได้กดง่ายๆแต่เราก็ต้องระมัดระวังเอาเองส่วนไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ที่มิ้วเสียงเนี่ย ก็กดง่าย นะมันก็ไม่ได้อยู่ลึกจนเกินไปนะครับ นี่ สวยปะ <laughs> ในแบบที่เราต้องการนะครับ เป๊ะ เอ้ถูกใจครับถูกใจก็ขอบคุณ สี่สองห้าดีกรีนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะผมซื้อเองทุกบาททุกสตางค์นะมันดูบินได้ฮะ นี่ไงใบเสร็จ เห็นนะ ซื้อเองทุกบาททุกสตางค์ไม่ไม่มีสปอนเซอร์แต่ก็ขอบคุณนะครับที่เอาของดีๆมาขาย ทำให้เราได้มีของดีๆใช้กันทีนี้มาดูที่เคสดีกว่าใส่แล้วเป็นยังไง ตรงเลนส์กล้องนะครับ cover หมดเลยเออถึงแม้ว่าผมจะใส่ กระจกครอบเลนส์กล้องไปด้วยนะแต่มันก็ยังดูดิ เนี่ยมันก็ยังล้นเห็นนะ มันก็ยังแบบสูงไอเนี่ยตัวขอบเคสอะสูงกว่าเลนส์กล้องโอเคอันนี้ถือว่าดี ทีนี้ด้านหน้าเป็นไง ด้านหน้าเนี่ยถ้าถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคือสูงกว่ากระกระจกแค่นิดนิดเดียวจริงๆอ่ะคือแบบ ไอ้กระจกที่มันที่ที่มันปิดเขาเรียกอะไรฟิล์มกระจกอ่ะ มันสูงกว่าฟิล์มกระจกอยู่นิดเดียวจริงๆอ่ะคือแบบ แทบจะไม่สูงกว่าเลยอันเนี้ยผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าคุณใช้แล้วคุณไปคว่ำหน้าเนี่ยผมว่าเสี่ยง ถ้าเวลาวางแล้วคว่ำหน้าแบบเนี้ย โอกาสเสี่ยงสูงเสี่ยงที่แบบกระจกจะเป็นรอยเพราะงั้นวางหงายแบบนี้ดีแล้ว แต่บางคนเขาใช้ iPhone เขาชอบวางคว่ำไง เออเขาชอบวางคว่ำ
ดิฉันละหนึ่ง
อืมเขาเขาแบบ เธอตืดเธอตืด วางวางแบบเนี้ย อยู่อย่างเงี้ย มันดูไม่ออกว่าเป็นว่าเป็นรุ่นอะไร
ไม่ใช่กลัวเลนส์กล้องมันจะพัง
มันดูไม่ออกว่าเป็น iPhone คนใช้ iPhone จะต้องวางแบบนี้เพื่อที่จะได้โชว์ว่าของกูเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
iPhone
กังวลเรื่องเลนส์กล้อง
อืมเลนส์กล้องเคสมัน cover อยู่แล้ว เราเล่นเราเล่นนะแต่ละคนคือแล้วแล้วแต่เอาความถนัดของแต่ละคนว่าใครจะวางแบบนี้ใครจะวางแบบนี้นะครับ ได้หมดแหละผมก็ไม่ได้อะไรหรอกแซวเล่นเฉย ก็โอเค ผมถูกใจมากนะครับ น้ำหนักก็กำลังดีทำให้เครื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึง ใหญ่กว่าเคสอันนี้นิดนึง แต่ก็โอเค perfect นะครับ เป็นการสั่งเคสมาแล้วรู้สึก happy อีกครั้ง ทีนี้มาพูดถึง Rhino Shield เดี๋ยวผมจะให้ดู Rhino Shield อ่ะ อันนี้คือ Rhino Shield ที่ผมเคยสั่งมาจาก สี่สองห้า นะครับ มันดูแข็งแรงบึกบึน ดูแบบทะมัดทะแมงมาก เอาจริงสวยนะ ราคาถูกกว่า UAG ด้วยนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ ตอนนี้ขายอยู่ เก้าร้อย มั้ง หน้าเว็บ ถ้าเกิดคุณมีโค้ดส่วนลดมีอะไรคุณก็ มันก็เหลือแค่ไม่กี่ตังค์อ่ะ เออ มันสวยนะ จริงๆอ่ะมันสวย มันเป็นเคสที่สวยมากเลย แต่ว่าเหตุที่ผมไม่ชอบใช้ หนึ่งคือเรื่องของความหนา นะผมว่ามันหนาไป คุณดูขอบด้านข้าง คุณคุณดูความหนาของมันดิ เนี่ย เห็นนะ หนามากนะครับ หนามาก การ cover เลนส์กล้องก็ เดี๋ยวนะ ดูก่อน เสมอเลย พอ พอเรา พอเราใส่กระจกครอบเลนส์อะ แทบจะเสมอกับไอ้กระจกครอบเลนส์เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้อันตราย แต่ด้านหน้าเนี่ย ปิดหมดเลยนะครับ คือวางคว่ำได้เลยอะ วางคว่ำไปยังไงยังไงกระจกก็ไม่โดนพื้นแน่นอน เว้นแต่ว่าจุดที่คุณวางจะมีทรายโผล่ขึ้นมาแทงขึ้นมาอย่างนี้นะ ถ้าทรายโผล่แทงขึ้นมาอย่างนี้ก็เสร็จไม่รอดเหมือนกัน ก็สิ่งแรกที่ผมไม่ชอบเลยคือความหนานะครับ มัน มัน มันหนาเกินไป อ่า ผมเป็นคนไม่ชอบเคสหนาอย่าง อย่างที่บอกไว้นะครับ ทีนี้สิ่งที่สองที่ผมไม่ชอบ ก็คือมันเป็นเคสที่วัสดุมันอะ ตรง ตรง ตรงขอบขอบมันอะ มันลื่น มันลื่นมือ ผมมาเป็นคนที่มือไม่มันนะครับ มือผมไม่ค่อยมีเหงื่อ ไม่ ไม่ค่อยมีเหงื่อ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีความมันอะ เออ พอ พอเจอกับเคสที่แบบเป็นแบบเนี้ย มันลื่นแบบเนี้ย คุณเชื่อไหม เวลา เวลาที่ผมเสียบชาร์จแบตใช่ป่ะ ปกติเนี่ยเวลาผมจับโทร โทรศัพท์เนี่ยผมจะจับแบบนี้ แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
ขึ้นถ่ายคลิปไง
ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปไงก็ช่วยป้าไง
นี่เขาทำเขาถ่ายอันนี้อยู่แล้วเราทำอะไร
ถ่ายคลิปไม่ได้พูดภาษาลูก
<laughs> อ่ะ ปกติเนี่ยเวลาที่ผมจับโทรศัพท์ผมผมจับแบบนี้ผมจะเอานิ้วก้อยเนี่ยมาวางรองข้างล่างเพื่อเพื่อกันไม่ให้มันหล่นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาที่ผมเสียบเสียบสายชาร์จแล้วแล้วแล้วจับอ่ะ ผมจะไม่สามารถที่จะเอานิ้วก้อยมาวางรองตรงนี้ได้ผมก็จะต้องจับแบบนี้พอผมจับแบบแบบเนี้ยผมใช้เคสอันนี้ผมทำโทรศัพท์ร่วงสองครั้ง แม่งลื่นหลุดมือผมไปเลยอ่ะ ด้วยความที่มันลื่นจัดมันหลุดฟลุปลงไปเลยทำทำโทรศัพท์ร่วงสองครั้งก่อนหน้านั้นก่อนก่อนหน้าที่จะใช้เคสอันนี้ผมไม่เคยทำร่วงเลย ไม่เคยทำมือถือร่วงเลยพอมาเคสอันนี้ทำร่วงสองครั้งผมเปลี่ยนเคสเลย พอเปลี่ยนเคสกลับมาใช้เคสแบบเนี้ยพวกเนี้ย โทรศัพท์ผมไม่ร่วงอีกเลย ผมก็เลยคิดว่าผมไม่ ไม่เอาละเคสเคสอันนี้ผมแบบ คือจริงๆผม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 เสียดายนะมันมันดูสวยมันดูทะมัดทะแมงมันดูเท่ แต่มันไม่มี MagSafe ก็ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยบ้านผมก็ไม่ได้ก็บอกไม่ได้ใช้ MagSafe นะครับแต่ว่ามีไว้มันก็แค่แบบเท่ๆอ่ะ แบบเคสกูมี MagSafe อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่อะ เฉยๆนะ ก็ นั่นแหละพอมันลื่นพอมันไอ้นี่มากเกินไปผมก็เลยแบบเสียความรู้สึกนิดนึงว่าเออมันมันวัสดุมันน่าจะดีมันน่าจะแบบเหมาะกับมือคนมากกว่านี้เพราะว่า อย่างผมอะมือไม่มันพอมือไม่มันเหงื่อเหงื่อเหงื่อที่มือมันไม่เยอะมันก็ มันก็ลื่นแต่สำหรับแฟนผมอะเขาเป็นคนที่แบบมือมือมันมือมันเหงื่อออกมือเยอะพอพอพอมันเหงื่อออกเยอะเนี่ย จับแล้วมันจะไม่ลื่นแฟนแฟนผมใช้ดีมากนะครับผมก็เลยให้แฟนใช้ตอนแรกจะขายแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าแฟนบอกดีดีอ่ะดีก็ใช้ไปเธอก็ใช้ไปนะครับ
มันหนืด
ก็ใช้ของดีๆซื้อให้ทั้งมือถือซื้อให้ทั้งเคสยังจะเสือกด่ากูอีกนะ โอเค
พี่พูดอย่างนี้
คลิปนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้นะครับสั้นๆไม่ได้มีอะไรมากส่วนอันนี้ ถ้าใครอยากได้ เอ่อผมไม่ขายนะคุณทักมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้คุณคุณคอมเมนต์มานะครับถ้าเกิดใครอยากจะได้เคสแบบนี้นะเออลืมบอกอย่างหนึ่งมันเป็นเคสที่มี MagSafe แล้วพอเวลาเราเราใส่อ่ะ มันมีไอ้นั่นด้วยนะมันมีแบบ ขึ้นอ่ะ
หน้าจอ ขึ้นหน้าจอ
เออมันมีแบบสัญลักษณ์ MagSafe ขึ้นปึ้งอย่างเงี้ย นี่เคสของปลอมนะ เออ <laughs> ผมว่าปลอมแหละปลอมแน่ๆแหละมันไม่น่าจะใช่ของแท้หรอกของแท้มันก็คงจะไม่ใช่แบบนี้เนาะแต่มันมันก็ดีมันก็โอเคเบาด้วยนะครับ เบากว่าพวกพวกเคสแบรนด์แบบนี้แต่ว่า จริงๆผมชอบนะแต่ว่ามันเฉพาะอันนี้เฉพาะอันนี้อันเดียวที่แบบปุ่มมันมีปัญหาผมก็เลย ซื้อใหม่ดีกว่าเอาเคสดีๆไปเลย โอเค วันนี้ก็ พอแค่นี้สำหรับใครที่ อยากจะให้ผมทำอะไรเรื่องยังไงก็คอมเมนต์มานะครับมีอะไรจะคุยพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวคืนนี้แมนยูเตะ อืม
เดี๋ยวถ่ายคลิปเล่น
อยากจะพูดถึงเรื่องฟุตบอลเหมือนกันนะผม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 คือผมอยากจะให้ช่องผมเป็นช่องที่แบบว่า มีทุกๆอย่างพูดทุกเรื่องอะไรเงี้ย เออแล้วผมผมก็เคยเป็นนักฟุตบอลมามาก่อนเป็นนักกีฬามาก่อนผมก็อยากจะพูดเรื่องฟุตบอลบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวคอยดูว่าถ้าถ้าแมนยูเตะเสร็จแล้วเนี่ยจะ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 เอายังไงโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับอย่าลืมไลค์แชร์สับอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวบ๊ายบายด้วย
ก็ก็บ๊ายบายสิ เอ้า
ทุกคน
บอกเขาบอก
บอกให้ติดตามช่องป๊าป๊าด้วย
ขอให้ติดตามช่องปะปีด้วยนะคะบ๊ายบาย
ให้ให้กดอะไร กดอะไร กดอะไร
กดติดตาม
เออแล้วอะไรอีก
กดไลค์
เออแล้วอะไรอีก
กดแชร์
เออแล้วอะไรอีก
กด subscribe
โอ้โห แล้วไง
อะไรนะ
แล้วไงต่อคอมเมนต์ด้วยบอกให้คอมเมนต์คุยกันด้วย
คอมเมนต์คุยกันด้วยนะจ๊ะ
เออโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย